มั่วมาก
เป็นคู่ที่เป๊ะมากจริง
มากเลย
ก๊อฟไม้เห็นก๊อฟไม้ต้องชิดซ้าย
โอ้โห
แดนบีมมาแดนบีมต้องชิดขวา
พวกเราทำอะไร พวกเราทำอะไร
ไม่รู้ เต้นจนลืมไปเลยว่าป่วย
ใช่ นี่เต้นเยอะๆจะได้หายป่วย นะครับ
อ่า มีแฟนคลับจะส่งของขวัญให้เรารับก่อนเนาะถ้างั้นเนาะครับ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
จ้าขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เฮ้ยลิฟลิฟเราได้ของกินเหรอลิฟ ขอบคุณครับ
รักเหมือนกันจ้า โอ้โห อุ้ยเงินหล่น
นิสัย นิสัยพอกันเลย อันนี้
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ๋อ
ได้เบาๆ
อุปกรณ์ดันพอดีมืออีกด้วย จ๋า
อ๋อ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แน่
นี่
ต้องเรียกว่าถึงแม้น้ำจะท่วมประเทศไทยเราก็ไม่อดตายนะกัน
ใช่ ดังสุภาษิตที่ว่า
น้ำมา
ในมหาสมุทร
เอา
เลิกเลิก โอ้ มีสกิดด้วยวัวหายอ้าววัวหาย
ไปไหนวะ
เดี๋ยว พี่พี่ขำตรงที่มันมีสกิดแบบเฮ้ยส่งให้หน่อยส่งให้หน่อย
ดังสุภาษิตที่ว่า น้ำลด
ตอผุด
ถูกแล้ว
ถูกแล้วไง อ่ะเข้าเรื่องดีกว่า น้ำพึ่งเรือ
เสือพึ่งตาย ไม่ขำ
เสือเสือพึ่งตาย
พึ่งตายตายมาดๆยังมีกลิ่นเหม็นอยู่เลย
เออ
นั่นไม่ขำงงอีก เราก็อุตส่าห์คิดมุกมาให้ไง
นี่คิดมาเยอะมากนะครับแต่ว่า ผลตอบรับเล่นไปหนึ่งแป๊กเล่นเล่นไปสิบแป๊กไปแปด เลิกดีกว่า
เออไป
เฮ้ยเดี๋ยว
เออ ครับ
ครับ
อะไรครับ อ๋อ มีคน request มา ว่า กันเป็นคนไม่ชอบกินเครื่องใน เขาบอกว่ากันเป็นคนไม่ชอบกินเครื่องใน งงงงง อ่า you you stand stand at the middle อันนี้ต้องเอาออกอันนี้ต้องเอาออก มีคนทราบมาว่ากันไม่ชอบกินเครื่องใน
เล่นอะไรเนี่ยบอกหน่อย
เออ ก็กันไม่ชอบกินเครื่องในก็จะพาไปกินเครื่องใน
เอาละ
เห็นไหมเห็นไหม
รู้ละ
อ่ะพร้อมนะ
เฮ้ยไม่พร้อม
อะไร เฮ้ยเพื่อแฟนๆเพื่อทุกคนวันนี้เป็นงานการกุศลที่เรามาช่วยกันแค่นี้กันทำไม่ได้เหรอ เออ
อ่ะ เต้นมาเสียงนี้บ้าง
เอานะ แล้วพี่จะไปกินตับอ่ะตับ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  ตับ ตับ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  โอ้โห
ไอ้ชาชีว่า เป็นเต้นคนเดียวจะได้ที่ไหนวะ
เอาไปด้วย เอาไปด้วย
เดี๋ยวอันนี้ขอโซโล่นานๆเลยครับ เนี่ยเอาเยอะเลย นะ สี่สามอ้าวตับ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  โอ้โหไอ้นี่ไปทั้งตัวเลย
เสียภาพพจน์หมดเราผู้สาสร้างภาพมาเป็นคนแบบว่าสุภาพเรียบร้อยมาโดยตลอด
เหรอ
เรื่องอย่างนี้เราไม่เคยทำ นะ
อ่ะ
เอ้าเจ้าบ้านก็นำสิ
ครับ เอ่อวันนี้เรามีเพลงอีกหลายเพลงเลยนะครับท่านผู้ชมครับ อ่ะ ร้องเพลงอ่ะ
อะไร กันเอ้ย ท่านที่เป็นเจ้าบ้านนะกันนิดทำแล้ว
โอ้โห พูดอย่างนี้มันมันมันหยามหนุ่มสุพรรณนี่หว่า
ก็ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย ไหนพูดกับใครวะฮะ
ไม่ยัง
ลิตเตอร์สตาร์
ไม่ยัง
พูดกับใครอยู่รู้ไหม กันเดอร์สตาร์หนุ่มสุพรรณบุรีครับ หนุ่มสุพรรณเลือดสุพรรณไม่เคย ยอมแพ้ผู้ใด
ไม่ยังหรอที่เนี่ย บ่ยอมแพ้หรอจังไหน เป็นจังไหน ไม่ยัง ยุติสิมันจะเป้ายุติสิมาเป้าอันกันจะสตาร์บ่แค่แพ้ผู้ใดบ่แค่แพ้ผู้ใด ไม่อยากจังไหน แค่แค่เขาบอกว่าอันที่เอากินตามอีกเทียนึงเจ้ายังบอกกล้าเออ มันบ่แมนกันมันไม่ใช่นี่คือไม่ใช่กันเออ
เดี๋ยวก่อนใครมีล่ามมาแปลให้หน่อย
อ๋อลืมไป ลืมไปว่าเมื่อวานเล่นที่อีสานวันนี้เล่นอยู่สุพรรณ ฟังไม่ออกข้างล่างฟังไม่ออก
โอ้โห อ่ะเอา เอาฟังออก
ฟังออกสิครับเราไม่ได้ใช้หูฟังแต่เราใช้ใจฟัง
ไม่ต้องหวังว่าจะรอไม่มีครับคิดไม่ออก อ่ะ ยังไงต่อ
เอาไงต่อครับก็ขึ้นอยู่กับการครับการจะ
ครับเอ่อต่อไป
การจะเข้าเพลงต่อไปเลยหรือว่า
ใช่ครับ
การจะยืนพูดคุยกันก่อน
เข้าเพลงต่อไปเลยครับ
เอา
เอ่อก็รู้สึกว่าเพลงต่อไปจะร้องคนเดียวด้วย นะ
อะไรนะ
เอ้าเดินไปเก็บมาหน่อย ไอ้นี่ไอ้นี่ไม่ใช่ละร้องผิดไปละไม่ใช่ละ เอาไปเก็บให้หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวร้องคนเดียวก่อนเดี๋ยว ถ้าเกิดมีเพลงคู่มาเดี๋ยวเรียกออกมาไป โอ้โหร้องไห้ด้วย โอ้โหนี่ โอ้โหนี่โอ้โห ท่านผู้ชมฮะ มีนิ้วขยี้ด้วยครับนิ้วขยี้